สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมารีนา มามุ รหัส 406545049 สาขาการจัดการชั้นปีที่ 3 ค่ะ วันนี้จะมาบอกความรู้สึกที่ได้ไปฝึกงานที่ทำการองค์กรการบริหารส่วนตำบลทางคีรีค่ะ สำหรับการที่ได้ฝึกงานที่ทำการองค์กรการบริหารส่วนตำบลทางคีรีนะคะ สิ่งแรกก็ต้องขอบคุณท่านนายกที่ให้ฝึกงานที่ทำการองค์กรการบริหารส่วนตำบลทางคีรีค่ะ ในส่วนของตำแหน่งหรือแผนกหน้าที่ของหนูก็จะเป็นแผนกกองการคลังการบัญชีเกี่ยวกับงบประมาณรายรับรายจ่าย แล้วก็สรุปยอดและทำเอกสารเกี่ยวกับงบประมาณ แล้วก็จะเป็นจัดแฟ้มเรียงแฟ้มของงบประมาณ แล้วก็จัดของเตรียมของไปส่งที่โรงเรียนตชด.บ้านหาดทราย เพื่อเตรียมการรับเสด็จจะมาในวันที่ 26 ตุลาคมค่ะ 2567 ค่ะ และหนูดีใจมากๆที่ได้เลือกการฝึกงานที่อบต.ของทางคีรีค่ะ เพราะว่าผู้อำนวยการหรือพี่ๆเขาคือทำงานคือแบบกันเองใจดีมากและขอบคุณที่เอ็นดูหนูและคอยสอนงานทำนู่นทำนี่คอยบอกคอยเตือน แล้วก็คอยสอนทุกอย่างเกี่ยวกับงาน จากที่ได้มาฝึกงานที่นี่ได้รับหลายอย่างก็จะเป็นได้พัฒนาทักษะต่างๆ ได้เรียนรู้ในการทำงานในองค์กร และได้รู้จักบุคลากรในองค์กร และได้รู้จักการทำงานเป็นทีม ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประสบการณ์ต่างๆในองค์กร ได้เรียนรู้ในสถานที่จริงในองค์กรจริง และขอบคุณทุกคนที่คอยสอนหนูทุกอย่าง จากที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในด้านนี้เลย ก็ได้มาเรียนรู้ที่นี่เป็นที่แรก ดีใจมากๆค่ะที่ได้เลือกมาฝึกงานที่นี่ค่ะ ในส่วนของรูปแบบของผู้บริหารนะคะ ก็จะเป็น ทำงานเหมือนอยู่แบบครอบครัวเป็นกันเอง ทำให้ ทุกคนทำงานมีความสุข ไม่เน้น ความเครียด เพราะว่าการบัญชี หรือ เลขต่างๆ ทำให้เครียดอยู่แล้ว เราก็เลยจะไม่เน้นความเครียด เราจะเน้นแบบ ให้ความสำคัญ สร้างสรรค์บรรยากาศ สร้างบรรยากาศในการทำงาน เพราะว่าการบัญชีมัน จะเครียดอยู่แล้ว ตัวเลขมันจะมีมูลค่าของมันอยู่แล้ว เราก็เลยจะไม่เน้น เรื่องที่เกี่ยวกับ ความเครียด หรือ ทำงานแบบ ไม่มีความสุข เพราะว่า ตัวเลขเนี่ยมันจะเครียดมากๆ ถ้า เราทำอะไรแบบเครียดๆก็ จะส่งผลต่อตัวเราเอง แล้วก็ ทำงานไม่มีความสุขด้วยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้อำนวยการและพี่ๆทุกคน สำหรับในการสอนงาน การเอ็นดูหรือการเตือนคอยบอกหรือ คอย ทำอะไรหลายๆอย่าง และ ขอขอบคุณอาจารย์ ที่มีการ ให้ลง สังเกตการณ์หรือฝึกงาน และสุดท้ายนี้หนูขอจบ การ กล่าวความรู้สึกที่เกี่ยวกับการที่เราไปฝึกงานค่ะ ขอบคุณค่ะ